อ้าว เช้าแล้วบัดนี้พี่น้องเห็นบ่ เกือบ 11 โมง หากะสะเด็ด หากะลุก หากะตื่น เมื่อยแล้วบาดนี้ ว่าบ่ไกล กลับมาหาเมื่อยแล้วบาดนี้ ว่าบ่ไกลบ่คือไกล ตอนย่างไปบ่ได้ไกล กลับมาแล้วมันไกลติ สองหลบ มะเขือขื่นเนาะพี่อ้าย บ่มีบ่ เออ เก็บในต้นมันน่ะ ยายแปรว่ะ มันต้องมะเขือขื่น มันจั่งแซ่บ แล้วก็บักขามเปียก มีบ่บักขามเปียกนะ มะขามดิบเหรอบ่ ขามดิบโลดซะ เด้ ได้ให้ห้าหน่วยพี่น้อง กินหก กินผู้เดียว ถ้วยหนึ่งไปได้นี่พี่น้องเอ้ย ทั้งมะเขือทั้งมะหยัง หมากบักใหญ่เลย น้ำลายแตกแท้นะ โอ้ มาแต่ใหญ่งัวก็ใส่เด้อพี่น้อง สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ปื้ย ถืกใจ ถืกใจพี่อ้ายข่อย จ่มอยู่หลายมื้อแล้วนะ เฮาก็คิดอยู่ว่า มีอันหมากกล้วยอยู่หน้าในตู้เย็นว่ะ
มันก็ได้มาแต่ค่ะ
อ้าว แต่ห่อข้าวบ่ได้เฮ้ย ซื้อมาใส่ห่อข้าว ปากซองเฮ้ย
บ่คือบ่ซื้อมาหลายๆ ให้เทวดานี่
ห้วย ไผสิจักกับหัวผู้ใดอยากเนาะ
คันว่าอันนั้น คันซื้อบักกล้วยมาให้จัก 100 บาท โอ้ สิย่องหมดมี
ปี๊ บ่ได้อยากให้ย่องเด้อ เออ มึงดูสิย่องเบิดมีอยู่ซะ ป้า เพลเรียบร้อย เพลเรียบร้อย
มันสุกแล้วบ่นี่
ฮักกะลุกติเคย บ่
ปวดหัว
ปวดแต่ว่ายังบ่เซาอยู่หัวน่ะ โพดโพ หน่วยบักพริกเพิ่น โอ้โห เอาเบิ่ง ซอมเบิ่งไว้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย น้ำลายแตกเด้ เฮ้ย มามื้อใดแล้วก็เฮือให้กินเฮามื้อนั่น
ใส่บักเทียม กระเทียมนี่มา
ใส่หน่อยหนึ่ง แนวมัน
ก็ใส่อีกว่าบักพริกนะ
ใส่หน่อยหนึ่ง บักนาวใส่น้ำ ใส่อีกบ่บักพริก
ใครอยู่เขายังจ่งนะกินว่าหายเนาะ
โอ้ย แม่งเป็นนี่ใส่พริกหลายแท้
เออ อย่าใส่หลายๆ ใส่ลำไส้แฮงบ่ดี ถืกแข้ว ถืกแข้วอันผัวยายแปรพี่น้องเอ้ย ผู้จัดการเอง คือบ่ยำแช่น้ำเกลือพี่อ้าย มักอันนั้นน่ะ มักกล้วยนะ ยำแช่น้ำเกลือก่อน มันจั่งบ่แหละ
มันแหละนะ ทราบเลย
มันว่ามันกินเองได้บัดนี้
นั่นเด้
ยำคอ เฮ็ดกินเองเนาะ บ่ยากดอก
<laughs> หมากน้อยๆ มันก็ย่ำใส่เลยเด้อ อ่อนๆ นะ อย่าไปถิ่มเด้
มันก็ใส่โลด
ผักขะแยงคู่อีกพี่อ้าย เข้ากันคักได๋
เออ
โอ้ย เมือนี่สิไปหาชวนเขาตำก่อนก็ได้ คันเขาสิมีเด้อ เฮือนเจ๊นาดำเจ้ามีเนาะ
นะ
กล้วยตานี โอ้ ใส่ทางในติพี่อ้าย
เออ
ป้าเอ้ย โอ้ มะขามดิบ คันเฮาตำเฮาใส่บักนาวเลยพี่อ้าย
เออ ใส่บักนาวเลย ใส่บักนาวก็ได้ บักขามก็ใส่ บักนาวใส่นำบ่อีก
ไปเลยซื้อมาให้แน่ อยู่ปากช่องน่ะ เห็นอยู่ไสก็ซื้อมา
อะโดย ขาน้อย คันเห็น คันเห็น
ตายก็ให้ทานกล้วย
เออ โอเค ตายก็สิใส่หัวโลงเนาะพี่อ้าย โอ้ย
วางไว้หัวโลงใส่กระโตคักแน่โลด
ตำคักแน่เลยเนาะ
ตำคักแน่
ส้มๆ เนาะ
กับหมู
กับหมูน่ะมักแฮง เออ อ่ะ
แนวอื่นก็บ่เอาอีก
ไผสิตายก่อนตายหลังบาด <laughs> เมื่อยเด้ โอ้ ย่ำใส่น้ำเกลือเด้อเฮ้ยเด้อ มันจั่งบ่แหละ เอาเบิ่งสิเบิดอยู่บ่หา ผู้เดียวห้าหกหมาก สิเบิดอยู่บ่ สิถ่าซ่อมเบิ่ง
มันสิพอแจ่วอีหยังอันนี้นะ
แซ่บบ่เคย
คิดว่ามันสิพอแจ่วบ่นี่
ไปย้ายงัวก็คือสิเกิดเอาเหมาะเอาเหมาะอยู่นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลิ้วลิ้วลิ้วมาก่อน
สีเว้าอยู่ เพิ่นบ่ฟังบ่คักบ่จ๊ะ
เอ้ย มันลงไปหาค่ำวานนี่
บ่ อีสีว่าอยู่ในบ่อรถ
คันซั่นละตำกินแล้ว
ว้าย เบิดแล้ว
ห่า ว่าอยู่ ถ้าบ่มาเว้านี่ก็บ่จักนี่เนาะ ย่านอีสีมาพุ้นแหละ
บ่แล้วกันก็สิเว้าอยู่หากให้อารมณ์ดีซะก่อน
ยังค่ายังหายเขาอยู่
จูงแขนมาแต่พุ้นแล้วนี่ ใช่ เอาจูงแขนมาแต่ป่าแต่ปากทาง
อันเจ้าน่ะไปจูงแขนมา มึงดูพี่น้อง ความขวาง
ยังยืนแท้แหละอยู่หั่นให้
ของบ่จับไม่แสนำ
มาแม่จะมายืนยังไงยังไงหั่นน่ะ
เออ
ยังบ่มา ยังไปจูงแขนเอา
เขาบ่จับไม่แสไปเขียนนำ มึงดูจักบาท มันเป็นใดแท้ มันคืออย่างงอนแท้ <coughs> เออ บัดเฮาตำ เฮาก็ตำมุ่นๆ เจ้าเฮ็ดตอนใหญ่ เฮาไปตำมันก็มุ่น
ตัดครึ่ง ยามมันตัดครึ่งน่ะ ผ่าหัวมันยำหัวมัน
อันแม่ม่านก็บ่ปานเนาะ โอ้ คนโซบ คนนั้นป่วยลุกใหม่นี่แม่ม่านก็บ่ปานได้ มดง่ามกัดเดี๋ยวนี้ไปนั่งนะหั่น
บอกว่าในนี่มีอยู่ หาบ่ไปส่องมันจะก่อน
หยัง
ปลูกยากได้หมากกล้วยอันนี้นะ
ของแม่บักนาด ในข้างเฮือนแม่เอิญน่ะ
อ๋อ ของเฮาน่ะมันบ่ตึงหลายต้นอยู่นะ
มันบ่ตึงอะ ปลูกไปปลูกตึงๆ เลย
ส่ำโปรตีน ส่ำโปรมือนี่พี่อ้าย
ปลูกใส่ขี้สีเขาว่า
พ่อบักหำปลูก
เขาให้ปลูกใส่ขี้สีใกล้เฮือน
ในข้างเฮือนแม่เอิญนี่ ของแม่บักนัดนี่
มันกินน้ำพุ้นน้ำพุ้ยอะเพียงพอเขาว่า
คันอันเห็นแล้วจัง
ปลูกใส่ขี้สีเขาว่า
จังลงไปซื้อมัน โรงงาน แต่เก่ามันเคยปลูก
ปลูกใกล้ๆ ปลายซานนี่ใกล้ขี้สีไง เขาปลูกนะเขาว่า
โอ้
มันจังเป็นหน่วยเขาว่า มันกินอาหารเพียงพอเขาว่า
เออ
ปลูกอยู่นอกอยู่สวนอยู่ทุ่งนี่ โอ้ย บ่เปลี่ยนมันเบิดยัง
บ่แก่บ่เฮ้ย
โอ้ย แลงดินอยู่ โอ้ย แล้วอยู่ อันตัวมันสิเป็นมานะ มันก็ใส่ตรงๆ ลงเลย
ผู้ไปซื้ออยู่ผู้ บ้านเหล่าบ้านคำผู้บ่อึด
โอ้ย เว้าไกลแท้ ไกลปานใดก็บ่กินหัวหีแม่มันแล้ว
มาแล้วก็อันน่ะฝังไว้ ฝังขี้ดินไว้
บ้านปู่เฮาผู้ มันใกล้
ๆ น้ำมันคำไทยนี่
บ้านปู่เฮาผู้ใดผู้
เออ นี่
บ้านเหล่าบ้านคำ
ไปสิพาไปซะนะ นี่ลัดดงนี่ หน้าดงเฮานี่
บ้านเหล่าบ้านคำ
ลัดหัวดงนี่
บ้านปู่เฮาไปแล้ว
หน้าดงนี่ลัดชื่อไปโลด
บ้านเมียปู่ไหม
เออ
เมียใหม่เพิ่น เพิ่นก็ไปตายนำเมีย เพิ่นไปตายนำเมียใหม่เพิ่นพู้นแหละ
เพิ่นสิอึดสิอยากไปบ้าน
ตัวนั้นน่ะ
บ้านเหล่าบ้านคำ
หลายบ่เฮ้ย
บ้านเหล่าบ้านคำนี่
สิอึดหยัง
โย
ลัดใส่หน้าดงเฮานี่
มาแล้วก็ฝังดินไว้ ถึงตะพองเกี่ยวเขาแล้ว คะแนนยาวออก
เอามาเป็นหวีแบบนี้
เอามาเป็นอันนั้นเด้ เป็นเครือน่ะ อันนั้นตัดได้
โอ้ แนวนั้นบ่เฮ้ย
ฝังคือบ่หงน่ะ
โย สิเฮียนสูตรก่อนซะเฮ้ย บาดนี้ได้มาหลายๆ แล้วก็ฝังไว้ ใส่ตู้เย็นผัดเฮิงแล้วผัดเน่าเนาะ
เฮิงแล้วมันเปียกมันเน่าแล้ว อันนั้นมันใส่อันขี้ดินฝังไว้ มันเป็นหยัง ก็คือเฮาฝังหมากหุ่งไว้ บ่เห็นบ่ข้าว บ่มีตู้เย็นเขาเล่าอยู่
จังว่า อิหยังเกาะนี่นะ หมู
หมู
มาเห็นย่อยเสะๆ นั่นน่ะ
โอ้ย เสียลงมาแล้วก็บ่ได้ขึ้นเลย
สิเน่าซะแล้ว
เออ สิลาบของเพิ่นตอนเพลนี่นะ
กินตำแล้วสิลาบต่อบ่
เออ
โพดว่าไปแห่งมั่งบาดเมียไปชี้ทางละบาดมึงยา
น่าจะหน้าดงนี่แหละนี่
ไกลปานใดก็สิไปบาด ไปเอากล้วยตานี
ห้วยก็เห็นบ้านแล้วแหละ
ไปเอามาเป็นเครือเป็นเครือแล้วบ่
โอ้ย เป็นเครือโลด ขายเครือเท่าไหร่นี่วันนี้กิโล ตัดลงมาเบิดเครือน่ะ ยกมาเบิดเครือน่ะ ใส่กระสอบมาเลย
ลก นั่งว่านัก
มีหลายปานนั้นบ่
เอารถไถไปเอาว่าซั่น มึงดูขนาด มึงดู เห็นบ่ มันแหละเลยเด้
มันเป็นในเลยนะมันแซ่บ
ยังบ่แก่นะพี่อ้ายเนาะ คันแก่แล้วในมันสีดำ ไปละ กินแล้วละไปแล้ว ກິນໄປນອນຕໍ່ ຢ່າງຂອງມັນ. ເຮົາມາກິນເພນພໍດີ ເພນພໍດີພີ່ນ້ອງ 11 ໂມງເນາະ. ຄ່ຳພຸ້ນແລ້ວບາດນີ້ ພຸ້ນແລ້ວ ເມຍມາພຸ້ນແລ້ວ 5-6 ໂມງ. ຢ່າງມັນພັງເບິ່ງ.
ເມຍກໍສ່າຍຫົວປານຝຣັ່ງໃນລາວໆແລ້ວດຽວນີ້ ເມຍກໍໄດ້.
ນີ້ເຫັນບໍ່ ຕົວມັນແກ່ ໃນມັນດຳນີ້ ຕົວນີ້ນີ້. ເອີ ຕົວນັ້ນນະ ໃນຍັງຂາວຢູ່.
ກິນເບິດບໍ່?
ປາເອີ ບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງບາດນີ້.
ເອົາເລີຍ.
ປັ້ນຊະກ່ອນແນ່ ເອົາລົງກະຢ່າໄປໃສ່ທັງນ້ຳ ແລ້ວໄປເຕັ້ນໃສ່ຕາເຈົ້າຂອງ. ປາ ສ່ຳຊິກິນພີ່ອ້າຍເອີຍ. ນ້ຳລາຍແຕກເດ້. ແຕ່ຖ້າເຮົາບໍ່ຕຳເອງ ເຮົາກໍບໍ່ກິນ ຄືວ່າໄດ້ ເຮົາກໍໄດ້ ຜູ້ອື່ນຕຳມັນບໍ່ແຊບພີ່ອ້າຍເອີຍ. ຖືກປາກໃຜປາກມັນແມ່ນບໍ່? ເຫັນບໍ່ ເຮົາໄປໃສນະ ກໍເຂົາອີວ່າໂທນຳໃຫ້ມາຕຳໃຫ້ກິນ ເຂົາຕຳບັດບໍ່ແຊບ ຄັນເຮົາຕຳມາໄຄແນ່ ເພາະວ່າຕຳຫຍັງກໍໂທເອົາແລ້ວ ໃຫ້ໄປຕຳໃຫ້ກິນ. ໂອ້ ພຸ້ນ ໝາກແຕງເພິ່ນ ອີຊີເອົາມານະເຮີ້ຍ.
ຮະ?
ໝາກແຕງນະ. ເອງກໍໄດ້ສາມຖົງ ອີດຳກໍໄດ້ສາມ.
ໄປອັນຊື້ FC ໄດ້
ປ້າອີກິ ອີດຳກໍສາມ ເອງກໍໄດ້ສາມ ອີຕວນນະໄດ້ສອງ ອີວ່າຖົງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍແບ່ງກັນກິນຖົງໜຶ່ງ. ປຸ້ຍ ມັນບໍ່ຂົມຕິພີ່ອ້າຍ?
ບໍ່ແລ້ວ ແນວມັນໄດ້ນີ້.
ອ້າວ ຮຽນສູດອີກແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ມັນຂົມ ເອົາກາບມັນອອກ.
ໂອ້ຍ ລາວກິນ ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນ.
ກິນທັງກາບ
ນີ້
ມັນຂົມມະ
ກະຢ່າງລະກວ່າ ປາດລົງທັງກາບເລີຍບາດ. ລາວເບິ່ງຕອນເພິ່ນກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖືກໃຈວ່າຊັ້ນ. ເອີ ຄັນໄປເຫັນນີ້ຊິຊື້ມາໃຫ້ກິນດອກ. ໂອ້ ນີ້ນະ ພະຕົວມັນເຂົ້າ.
ມັນກໍໄງຊິໃນພະນີ້.
ໂອ້ ປາແດກໂຕໄດ້ພຸ້ນ ເປັນກະປຸກພຸ້ນນະ. ມືຈົກໂລດ ບໍ່ທັນແລ້ວຄ່ະ. <laughs> ເມຍເອົາບ່ວງໃຫ້ນຳ ບໍ່ທັນ ມືຈົກ ໂພດໂພ ໂພ. ນ້ຳຕານຈະໃສ່ຕິອ້າຍ? ເອີ ໝາກໃຜໝາກມັນເນາະ. ໂອ້ ເຮັດຊິນົວໆແດ່ ຜູ້ເປັນນົວກໍເປັນໂລເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ່ໄດ້ຊໍ້ຄ່ະ.
ตายแล้วบัดนี้ ซั่น อ๋อ หล่นเบิด
จ่งแนวกินไว้ให้ลูกเขยอีกเนาะ อ๋อ กินเบิดเรียบร้อยเด้ ตอนแลงเด้ เฮ็ดไว้ถ่าลูกเขยอีก จะได้มาลงมากินอีก อ๋อ สูตรพ่อใหญ่เงี่ยงพี่น้องเอ้ย เจิง จวดๆ นัวๆ โห
กระบวง
เอ้า ดีดเข้าตาเจ้าของแหละเนาะ เอาบ่วงนะล่นพี่อ้าย เมียก็จับครกนั่น
บ่แล้ว เฮ็ดกินเลยได้
เออ มึงดูพี่น้อง หักแต่งให้กินปับๆ โห น้ำเต้นกระจายเลย โอ้ ใส่เป็นโตปลาแดกก็ได้
มันจะสิต้มน้ำกินอีก
สีสันมันคือขาวแท้พี่อ้าย
ขาวเลยใส่แต่ปลาแดก
ซิมดูหาบัดนี้ฮะ
เบิ่ง
จางบ่ นั่น คือบ่ใส่ปลาแดกค่ะ เฮาละว่ามันจางค่ะ เบิ่งนะก็ได้
จางนะ
ข้อบัด
ยังต้มน้ำหวานนะเฮ้ย
เก่าหาเมียหุงให้กินแล้วก็แล้วเลย บ่หุงเลย ถ้าเจ้าผู้ใดหุง
โอ้
เป็นได้บาด นัวอยู่บ่ โอ้
มา ถ้วยมา
ถ้วยก็ใบน้อยๆ หนึ่ง
ใบหนึ่ง ใบหนึ่งนะตุ๊ก พี่น้อง พี่น้อง ซื้อถ้วยสามใบ เอาแบ่งเอา กินค่ะ ได้ก็ต้องเอาอีก กินเบิดนะ
บอกแล้วมันกินเลย มันตายแล้วหิวน้ำแม่ เขาเลยเดี๋ยวแค่นมันจักงาน เมื่อเฮือนนี่บ่จัก แม่นลงแถวทางบ่จัก แค่เขามันตาย น้ำกินบ่ลงมานำ
ลงมาแต่โตน้ำกินบ่ถือ ทำกินเพิ่นอยู่เทิงเฮือน จริง สมใจอยากพี่น้องเอ้ย มาก็ใส่โลดพุ้น
เพียงมันค่ำ
ไปยุบดูหายายแปร ไปยุบมึงดู มันเป็นอะไร
จาง
โอ้
ไปซีมก่อนนะ
ซิมเบิ่งไป ว่ามันจางฮะ
อ่ะ ปลูกผักกะแยงก็เป็นก้าน ปลาแดกสดอีกแล้วพี่น้องเพิ่นใส่นะ กับปลาแดกปรุง
เดี๋ยวเด้อ
ง่าย เอาเลย เอิ้นอีลอยอีกได้
ได้เกี่ยวข้าว ได้เกี่ยวพร้อมกัน ข้าวขาว
เอฟซีถามว่าลูกสาวกกเพิ่นมีอีกบ่ บ่ มีอีซีผู้เดียวแหละ ลูกสาวฮักอยู่ฝั่งไทย ผู้เพิ่นเอิ้นอีลอย อีลอยนะ เพิ่นฝากแนวอยู่แนวกินมาให้กิน
เป็นหยังกะ
เอฟซีถามว่ายายแปรมีลูกกกอีกบ่ บ่ มีแต่อีซีผู้เดียวหั่นแหละวะ
กกกันสินั่น ผู้ที่สองกับบักหม่ำ
<coughs>
น่าสิพาให้เพิ่นเลี้ยง <coughs> ตายป้าเพิ่นกับบักหม่ำน่าสิมีจ้องน้ำให้เพิ่นกิน
ง่าย
เออ
เป็นได้เฮ้ย
จาง
เอ็งเบิ่งซีมันยังว่า หากพี่อ้ายเรากินจางเองแล้ว เอา
จางไปบ่เอาปลาแดกใส่
เออ เออ โผ
จางไปเอาตัวนั้นมาใส่
ว่าพอดีเหรอ
พี่อ้ายเราเฮ็ดกินจาง ดีเลยเฮ็ดกินจางว่ะ เขาสิเฮ็ดเค็ม
มันจาง มันเค็ม มันเค็ม มันจางนะบ่ มันขจามนู่นแหละ สดน้ำมันมึงดู
เอา สองผัวเมียกินตำกล้วยคือบ่จาม คือบ่อาย แม่นพากันเป็นปอบซะบ่ เฮาเรากินละจามปิดจามปาด เอาจะกินกะบักนาวติพี่อ้าย ได้แตก เพลแล้วว่าพากันกินส้ม ทางใดสิกินข้าว มึงดูพี่น้องเอ้ย โอ้ สวงวะ <coughs> ตะกี้บ่ได้เห็นเพิ่นกินได้ส้ม เพิ่นเลิกอันนั้นแล้ว เพิ่นมักส้ม สั่นใจหล่นๆ กันเห็นส้ม
อัน มันตำใส่ปลาแดก บ่ใส่ปลาแดกปรุงใส่ปลาแดกอันนั้นน่ะกินเอา กินอยู่
ใส่ปลาแดกอันนั้นตัวนี่นะ
ปลาแดกได้ใส่แต่ตอนมัน ใส่ไปใส่น้ำปลา ก็ยังว่าตายบ่ให้ทานน้ำปลาน่ะ
<laughs> ให้ทานแต่ปลาแดกเป็นโต เออ จื่อไว้ จื่อไว้ซะนะ
ปลาแดก ปลาแดกกันอันนั้น
มันสิเนี่ย
น้ำเพิ่นก็มีแต่กะลุยเฮากินว่าหั่น
มันนอน
น่าต้มนะนะ มาตวงออกเลย น้ำมันก็บ่ได้มันแนวนี้แล้ว
เอาต้มน้ำกอกซะบ่ นึกว่าต้มน้ำพ่น โอ้
เฮ้ย น้ำพ่นมันโต่งนะ มันนั่นเรื่องเฮิงๆ มันก็บ่มา
โอ้ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า